สวัสดีครับพ้อกันแล้วกับช่องบ่าวหน่องคนโคราชมื้อนี้พามากินแกงปลาดุกใส่หน่อไม้ส้มครับผมปลาดุกกำลังพร้อมงามเลยครับ แซ่บๆกับข้าวเหนียวเฮาคือเก่าล่ะครับผมมื้อนี้ ขาดบ่ได้แล้วครับข้าวเหนียว สดน้ำมันร้อนครับพี่น้อง อืม โอ้พี่น้อง ข้าวเหนียวปั้นใหญ่ๆ คุยหน่อไม้ส้มเนาะ กับผักมัน อืมพี่น้อง อืม อืม ฮ้อนๆเลยพี่น้อง อืม อืม ปลาดุกมันดีพี่น้องเลย อืม มาพี่น้อง โอ้ มันหิวข้าวหรือมันจั่งใดที่จะมาแซ่บจ้ะ อืม หน่อไม้ส้มก็พอดี เนาะ อืม อืม พี่น้อง แซ่บครับ ปลาดุกมันเดียว โอ้พี่น้อง แซ่บ ปลาดุกตัวไง อืม อืม พี่น้องเอ้ย อืม พี่น้อง อืม พี่น้อง แซ่บๆนำกันนะ อืม อืม เป็นจั่งใดน้อพ่อแม่พี่น้อง แซ่บนำบ่าวหน่องบ่ครับบ่าวหน่องพามากินแกงปลาดุกครับผม ใส่หน่อไม้ส้มแซ่บแซ่บพี่น้องปลาดุกมันครับ มื้อนี้บ่าวหน่องกินแซ่บกินอิ่ม หมดข้าวเหนียวปั้นบักใหญ่อีกแล้วครับผม พี่น้องเป็นจังไดครับแซ่บนำบ่าวหน่องบ่คันบ่าวหน่องกินบ่สุภาพกินบ่เรียบร้อยบ่าวหน่องก็ขอโทษขออภัยบ่แม่พี่น้องเด้อครับผมมื้อนี้ ขอโทษไว้หลายๆ บ่าวหน่องแซ่บหลายก็เลย กินแซ่บกินนัวครับนี่แหละครับผม วันนี้บ่าวหน่องกินอิ่มแล้วเนาะครับเนาะบ่าวหน่องสิขอลาไปก่อนนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมมาบ่าวหน่องก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขสุขคนครับวันนี้บ่าวหน่อง สวัสดีครับ